ถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องนานๆมากกว่า 1 สัปดาห์ขึ้นไป ควรถอดแบตเตอรี่แยกออกมาเก็บไว้ เพราะปกติกล้องส่วนใหญ่จะอยู่ในโหมดพร้อมเปิดขึ้นมาใช้งาน การทิ้งแบตเตอรี่ไว้ในตัวกล้อง แบตเตอรี่จะค่อยๆ คายประจุออกมาเรื่อยๆ ซึ่งประจุมีโอกาสลดลงจนเกินขีดจำกัดที่พอเหมาะทำให้แบตเตอรี่ตาย ไม่สามารถชาร์จกลับมาใช้งานด้วยวิธีปกติได้อีก ในบางกรณีอาจทำให้ตัวแบตเตอรี่และกล้องเสียหายได้ ก่อนถอดมาเก็บไว้ให้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ประมาณครึ่งหนึ่งของความจุ หรือตามคู่มือที่ผู้ผลิตแจ้งไว้ และควรนำมาชาร์จอย่างน้อยทุกๆ 6 เดือน เมื่อจะนำมาใช้งานก็ชาร์จให้เต็มก่อนทุกครั้ง สุดท้ายมีเทคนิคเล็กๆสำหรับคนที่ใช้ Canon LPE 6 ที่ฝาปิดด้านหลังจะมีช่องเล็กๆ รูปแบตเตอรี่อยู่ เราสามารถปิดฝาโดยให้ตำแหน่งของช่องนี้ตรงกับแถบสีฟ้าของแบตเตอรี่ เพื่อให้ทราบว่าแบตเตอรี่ชุดนี้ถูกชาร์จเต็มพร้อมใช้งาน และสามารถกลับด้านของฝาปิดมาที่บริเวณแถบสีดำเพื่อให้ทราบว่าแบตเตอรี่ชุดนี้ถูกใช้จนหมดแล้ว